คอยจะสะตัวคอยจีคอยเจ้าคอยเจียเจ้าตาก็บึ ปึ๊บสะอยู่น้อย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบ้านขามหนองกี่
กันนี้
จุงกะนุมิแซมไซคุณะคุณใด
กันนี้บงบปลองนนก้อยมัน โปะตั้งหลอกโปะก่อนซ้อก็เดือโปะได้ก็เดือ
ยินดีต้อนรับ สำหรับผู้ที่มีดนตรี
ปล่อยอยู่ไว้นอปล่อยจีปล่อยเจ้า
ในหัวใจบ่จำกัดวัยและอายุ
อย่าสบาย
อาโนอแมะคุณะคุณใดเด้อไงเนี่ย เจ้าแม่วิถีบ้านๆมาเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านพี่น้องเอ้ย
เปิดเป็นบ่หรออนอนไหม
อืมการ อันคั่วไก่เป็นจั่งใดมาเบิ่งดู เออนี่ละเชฟระดับตำนานเด้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ เออ ทุกคนได้กินฝีมือเรานี่ ยกสองโป้งสามโป้งสี่โป้งด้วย นะครับอันนี้บ่แม่นคุยเด้อครับประสบการณ์ตรงเรื่องจริง
โปกหาไงทองทวน
<laughs> ผมกินมาตั้งแต่น้อยสำหรับผู้ไทยเองเนี่ยนะครับ กินมาแต่น้อย จนฮอดใหญ่แล้วผมงอกแล้วเดี๋ยวนี้ ฝีมือเรายัง สุดยอดหา ฝีมือเทียบยากไร้เทียมทานอีหลี นะครับเป็น พี่ชายผมเองครับพี่เขย
กระบี่มือหนึ่ง
ว้ายบ่ว่าแล้ว
ของเขาดีจริงๆ
ครับ เบิ่ง เบิ่งการคั่วไก่ละเอียดบ่ครับลวกน้ำร้อนถอนขน นะครับ อันนี้เป็นไก่บ้านนะครับ ลวกน้ำร้อนถอนขนแล้วก็ เอามาล่นไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันมันมัน หยาบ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 นิดนึงนะครับ แซ่บแซ่บ เชฟมื้อนี้สิเฮ็ดหยังเชฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ด
ดี
เฮ็ดแกงไก่บ่
ต้มแกงไก่
ให้พี่อ้าย เฮ็ดแกงไก่ แกงไก่แซ่บๆ
ต้มกล้วย
อืมอบตรวยอบตรวย คลอคลอ
ช่วยออกช่วย
คลอดรวยคลอดรวย เออแล้วคลอดรวย โอ้มืดหน่อยหนึ่งว่ะเออโอเคบ่มืดแล้ว
มืดน้อยแล้วมืดแล้วทุ่มทุ่มหนึ่งเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า มันบ่แม่นมืดแนวนั้นเด้อพี่น้อง ครับพี่น้องทุกคน มาดูครับนี่วิธีการล้างไก่
นะ เอาอย่างอีก
นะครับจะแกงไก่แบบวิถี
เอาพอแซ่บไหม มือหมดอ๋อ
บ้านๆพื้นบ้านเรานะครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ผู้ผู้ชมนะครับนี่คือการหลังจากที่ลนขนแล้วนะครับ ก็คือ เป็นการ
ไปได้พ่อให้ไหม
ทำความสะอาดล้างนะครับให้สะอาดโอ้มืดมองไม่เห็น ฮ่าฮ่า อ่า
อืมอืม
เอายัง
เดี๋ยวนี้
อืม
สาวก่อน กินแซ่บมันบ่
นี่ครับเบิ่งแบบใกล้ชิดเลย
เขาก็ใส่น้ำตาลน้ำ
อืม
บ่ใส่แต่มันหวานบ่บ่มัก
หัวมัน
หัวมันครับนะ
มันหวานกินเป็นโรค
ระดับเชฟมือหนึ่งนะครับพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้อ ผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อให้ไปเป็นเชฟมือหนึ่งได้เลยครับ
ขอลอย
แต่ว่า
ลอยมา
ค่าศิลปะนะครับในการเฮ็ดอาหารนี่
คือหยัง
ลิ้น
ค่าจ้างเอาบ่หลายครับ
กรุบกรวบเออกัดมันกรุบกรวบ อื้อหือนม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 
เอา
บ่
เอาให้พอกิน
เบิ่งครับ
เลือก
เอ่อเชฟบ้านๆแต่ว่าฝีมือการหั่นไก่นี่ปานเชฟ เอ่อกระทะ
พอเดือดยัง
เดือดขึ้นมา
ภัตตาคารครับ
มันห่อนสิ
พอไม่แสบแล้ว
โอ้ยหมดปานนั้น
ฮะ
เรื่องแซ่บหมดปานนั้น เห็นตัวเล็กไทย วิดีโออยู่บ่
ไข่อีหยัง
ไทยวิดีโอก็บีมือหนึ่งตัวเล็กว่าเป็นหนึ่งก็ยองกันอยู่
อืม กระบี่มือหนึ่งแล้ว
โอ้ ยลอยเลย
สุดยอด
โอ้
ของแซ่บของอร่อย
ย
บ่แม่นธรรมดาครับ
ร้อยต่อให้นะ
นี่ครับ อันนี้คือเครื่องในมัน
นี่เสียงหยัง
การล้างเครื่องใน เครื่องใน อันเพิ่นต้มใส่กันเลยแม่นบ่เชฟเครื่องใน
ต้มใส่กันเลย
ต้มใส่กันเลยระหว่างเนื้อเครื่องในต้มใส่นำกัน
ต้มใส่หม้อนกัน
อืมต้มใส่หม้อนำกัน
เพราะ คือไม่เลยเพราะ
ไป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  โก้
ไปฮะ
นี่ครับ เบิ่งการลักษณะการ คั่วไก่การคั่วไก่การเฮ็ดไก่ เชฟบอกบ่แซ่บบ่เอาตังค์วะคะ ว่าซั่น <laughs> อันนี้คือการเอาอันเศษอาหารออกจากกระเพาะ ไก่ นะครับ โอ้ได้ได้กลิ่นบ่ครับหอมมันสิมีกลิ่นหอมน้อยๆแล้วบ่แม่นกลิ่นคาวนะครับกลิ่นหอมน้อยๆนี่คือกลิ่นหอมจากการอันนั้นครับหลังจากลกขนแล้วเอาไปเผาไฟ
ล้นไปล้นไปล้น
นะครับ ไปร่นไฟครับไปร่นไฟ
ให้เขาว่าล้นไฟกันบ่นี่ ล้นพอขนแซมมันหาย
อืม
มันก็จะได้หอมห่วยห่วย
อืม นะครับผู้ช่วยเชฟบอกลนพอขนแซมมันหาย มันก็จะหอมห่วยๆนี่เทคนิคโบราณครับนี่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 สิให้เบิ่งชัดๆโอ้มันสะท้อนแสงไฟหน่อยหนึ่งนะเห็นว่าเห็นว่าเบาบ่แม่นธรรมดานะครับการล้างไส้การล้างไส้ไก่นี่เขาเอิ้นล้างไส้ไก่บ่แม่นไส้ไก่อันล้อรถจักรยานยนต์นะครับบ่แม่นไส้ไก่ล้อจักรยานนะครับอันนี้ไส้ไก่ของแท้ครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้อุตส่าห์ปล่อยมุกบ่มี
มาข้างนอกอีก
อุตส่าห์ปล่อยมุกบ่มีไผหัวเลยเชฟกำลังขมักเขม้นมากเลยครับอืมสมกับเชฟมือหนึ่งอีหลีกระบี่มือหนึ่งแห่งตำนานเชฟบ้านขามแน่นอนอีหลีนี่ครับที่เฮ็ดแล้วแล้วนี่ครับกำลังล้างกำลังล้างไก่บัดนี้ถ้าเบิ่งตอนต้มสุกเด้อครับอ่าเอาพอส่ำนี้ครับการล้างการหยังแล้วเดี๋ยวบัดนี้มาเบิ่งผู้ช่วยเชฟกำลังตำกำลังตำเครื่องปรุงอยู่ครับ <laughs> บ่แม่นธรรมดาเด้คนล้างไส้ไก่บ่เป็นนี่บ่บ่แล้วง่ายๆเด้ครับนี่ล้างคราวเดียวเห็นบ่ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเลยนี่แหละครับของแท้อืมว้าว
ร้อย
เรียบร้อยเลยโอ้แน่นอนว่ะเฮ็ดไก่ตัวเดียวนี่ครับการแกงไก่บ้านเราต้องตอนจั่งซี้ครับ
ยิงสุกแบบให้กลงต้องปลอเฮ้ยแอกาปืนหลอดเรียกแล้วก็แอกาตูจะแซงแล้วเกลือไปทั้งหมดก็ต้องคอยให้กำลังใจครับจ้าหัวหัน
ตาม
ปืนหนึ่งละมาเขาเตยไปโรยหรือ
Kami kasum.
กระสมันประกาสุมเซียนโด โตหรือลาเจอกี่ทีอะ
Ya, pu kasmun dal wa.
ฮะ
Kasmun na.
หมดแต่ให้นะ
Hmm.
ไม่เจอ กดไปถึงแอร์เซียนโดดไอ้ละอ่อนกาปืนจ้าละ
Kasmun taji tu.
โอ้ยก็มันตัดดับลงเลยนะ
Tak biji lah.
โอ้ แน่นอน อืม นี่ครับ การสับไก่ต้ม เดี๋ยวมาเบิ่งตอนต้มไก่อีกเที่ยหนึ่งครับผม ตอนนี้คือสับนี่ อ่า
หอมบ่ครับหอมบ่ครับ หอมพริกแกงนะหอมบ่
หอมอยู่
เออ
แกงหอมบ่ครับ
อ่า มาเบิ่งพริกแกงต่อครับพี่น้องครับ เอ้ย หอมเข้าในจอเลยครับพี่น้องเอ้ย หอมเข้าในจอนอกจอเลยเบ้ย
ก็จะแซ่บ
อืม
ฟังมึงเสียงต่ำก็ฮู้แล้วว่าแซ่บ
เอา ผู้ช่วยเชฟ ผู้ช่วยเชฟ มีเครื่องปรุงมีหยังแหน่ฮะ อธิบายดู มีหยังแหน่ครับ
ขิงข่าตะไคร้
ซ่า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 ผู้ชมเพิ่นจำบ่ทัน
ใบมะกรูดตัวตัว
ลางเที่ยเพิ่นเอาสูตรไปเฮ็ด
เฮ้ยเพิ่นกินปลาคือกัน
มีข่า มีตะไคร้ ใบมะกรูด
อืม
แล้วอิหยังอีกครับ มีพริก
พริก กระเทียม
มีกระเทียม มีหยังอีกครับ
อันนี้มีกระชายขาว
มีกระชายขาวนำครับ
บ่ใส่แต่พริกไทย
พริกไทยนำบ่
บ่ถือกันมันบ่แซ่บ
อ๋อพริกเอ่อ พริกไทย พริกไทยมันคนละสูตรนะครับ พริกไทยสิบ่มี โอ้ หอมพี่น้องเอ้ย แต่เครื่องปรุงก็หอมแล้ว มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม พริก แล้วอิหยังอีกครับ ใบกะเพรา บ้าน บ้านเรานำบ่
ใบกะเพราบ่ทันได้ใส่
ใบกะเพราใส่ทีหลังนะครับ
ใส่รองเท้าเนี่ยใส่รองเท้าเนี่ยครับ ไปแม่อะไร